สวัสดีดีครับ คลิปนี้จะไม่แนะนำวิธีการทำ QR Code นะครับนะครับ ไปเริ่มกันเลยนะครับนะครับ ในการทำ QR Code เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานคนอื่นเข้าถึงได้ง่ายนะครับ ก็สามารถทำได้โดยง่ายวิธีแรกอ่าอันดับแรกก่อน เราต้องไปแชร์ไฟล์งานนะครับอ่าผมเคยแนะนำไปในในคลิปหนึ่งแล้วนะครับ การสร้างการแชร์ไฟล์งานก็คลิกขวา แล้วก็กดรับลิงก์นะครับ จากนั้นก็เลือกค่าที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ได้ตรงลิงก์ตรงนี้มาก็คัดลอกนะครับ ถ้าเราไม่สร้าง QR Code ทุกคนก็เราก็ต้องส่งลิงก์นี้ให้เพื่อนๆ ซึ่งในบางครั้งก็ไม่สะดวกใช่ไหมครับ ไม่สะดวก หรือบางครั้งเราต้องการทำสื่อประชาสัมพันธ์ แล้วถ้าเราทำลิงก์ไปใส่ในเอกสารเนี้ยยิ่งแล้วใหญ่เลยครับ ดังนั้นวิธีการแก้ก็คือการทำเป็น QR Code มันก็จะทำให้ผู้ใช้งานเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมาก ๆ เลยนะครับอพอคัดลอกเสร็จก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ ต่อมาก็ไปที่ Google ครับ ไปที่ Google ก็พิมพ์เลยครับว่า คิว อาร์ นะครับ คิว อาร์ นะครับ generator นะครับ creator นะครับนะครับจากนั้นเสร็จก็ขึ้นหน้านี้ขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่เว็บตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ single ยู อาร์ แอล คือตัวแรกตัวนี้นะครับ single ยู อาร์ แอล ทำไมต้องเป็น ยู อาร์ แอล เพราะว่าลิงก์ที่เราก๊อปมันเป็นลิงก์ของเว็บนะครับ single ยู อาร์ แอล แล้วก็นี่ครับตรงช่อง ยู อาร์ แอล เนี่ยครับเนี่ยฮะที่ผมคลิกนะฮะเราจะเห็นช่องว่างใช่ไหมฮะเราก็กด Ctrl V วางได้เลยครับนะครับอ่าก็เสร็จแล้ว จริงๆ มันยังเก่งอีกนะครับ ในตัวเว็บตัวนี้ก็คือสามารถคลิกเพื่อจะตัดให้ลิงก์มันสั้นลงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าเป็นอย่างนี้ก็ดีกว่า เพราะว่ามันไม่ไม่พลาดแน่ๆนะครับพอได้ตรงนี้ปุ๊บนะครับเราก็กดดาวน์โหลด ก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ สามารถเลือกรูปแบบของไฟล์ได้ด้วย ก็ พี เอ็น จี เนี่ยครับเป็นไฟล์ยอดนิยมแล้วนะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับจึ๊บเพียงแค่นี้นะครับ เราก็ได้ QR Code มาแล้ว แล้วก็สามารถที่จะไปส่งหรือไปแปะให้คนอื่นนะครับ หรือไปทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ได้เลยง่ายมากใช่ไหมฮะก็วิธีการก็ง่ายๆนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอจบคลิปการสร้าง QR Code เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ